สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าในใจของเขา ในใจของเขา เขาคนนั้นของคุณเนี่ยนะคะ เขาให้คุณอยู่ในสถานะไหนนะคะ ให้คุณอยู่ในสถานะไหน คุณอยู่สถานะไหนในใจของเขานะคะ หรือถ้าเกิดเขามีตัวเลือกไหม เขามีตัวเลือกเยอะ เขาจะเลือกคุณไหม เขาจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ๊มาดูกัน เขาจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวดูไพ่ก่อนนะ คุณอยู่ในสถานะไหนของใจเขา Four of Swords สี่ดาบ Four of Cups สี่ถ้วย Ace of Cups แปดถ้วย The Chariot นะคะ ไพ่แห่งการคุมโชคชะตา แล้วก็ Four of Wands สี่ไม้ Page of Cups เด็กถ้วย The Fool Ace of Cups The Star แล้วก็ The Empress <coughs> เขาให้สถานะคุณเป็นคนที่อยู่ในใจค่ะ แม่หมอมองว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ อ่าหรือสถานการณ์อาจจะมีทั้งคู่ อาจจะมีตัวจริงมี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่ทั้งคู่ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มี แต่ถ้าไม่มีโสดทั้งคู่แม่หมอมองว่าเขายังไม่ได้ให้สถานะคุณค่ะ เขาต้องการอิสระนะคะ และตอนนี้เขาก็เงียบกับคุณไปแล้ว เพราะว่าคุณเองก็ตัดสินใจเงียบกับเขาเหมือนกัน แต่คุณกับเขาตัดกันไม่ขาดค่ะ เพราะว่าคุณกับเขาคือโชคชะตาฟ้าลิขิตที่เข้ามาเติมเต็มเรื่องของหัวใจ ไม่ได้เติมเต็มเรื่องของชีวิตประจำวันค่ะ ชีวิตประจำวันของเขาค่อนข้างยุ่งยาก งานของเขาค่อนข้างหนักแล้วก็มีการเดินทางอยู่บ่อย บ่อยครั้งจนคุณคิดว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ แต่จริงๆเขารักคุณนะคะ แต่เขาขอโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ก็เลยไม่ได้สนใจคุณ เขารักคุณก็จริงแต่มาดูแลคุณไม่ได้ มีเวลาให้คุณมากไม่ได้ และไม่ได้ให้สถานะคุณที่เป็นอยู่แบบแต่งงานกินอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ให้สถานะ สถานะของคุณก็คือเป็นคนที่อยู่ในหัวใจ หัวใจเรียกร้องร่ำร้องหาแต่คุณ แต่ให้สถานะทางกายไม่ได้ ให้สถานะทางใจ สถานะทางใจของเขาคุณคือ number one เป็นที่หนึ่งในใจของเขา เขารักคุณมากจริงๆ แต่ไม่สามารถ action ได้ก็เลยเงียบกันไปนั่นเองเง่เง่เง่ทำไมเศร้าจุง ไม่ได้เรื่องราวของแม่หมอเนาะโอ้ แต่เศร้ามาดูซิในใจของเขานะคะด้วยไพ่ฟังใจ ในใจของเขาลึกๆแล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณนะ รู้สึกอะไรไหม รู้สึกเงียบนิ่งเหลือเกินอะไรแบบนี้เขารู้สึกอะไรไหม เป็นร่มสีเทาหมายถึงว่าเขาให้สถานะคุณไม่ได้จริงๆตามที่แม่หมอเอ่อทำนายข้างต้นนะคะ แต่เสียงหัวใจของเขานะก็คือมีแต่คุณเป็น number one อย่างที่แม่หมอบอกเมื่อกี้นี้เลย ในเวลาที่เขามีปัญหานะคะ เขาก็ไม่มีทางออก เขาไม่มีทางเลือกหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกเขาก็เครียดเหมือนกัน เขากลัวหลายอย่าง ถ้าเขา action กับคุณ ในเรื่องของความรักเขากลัวหลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ยังให้ความชัดเจนไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มีให้คุณนะ ทะเลใจเนี่ยเป็นอาการคลั่งรัก เขาคลั่งรักคุณสุดๆไปเลยนะจ๊ะว้าวว้าวว้าวยังไงเขาก็รักกันนะคะ ไม่ต้องการสถานะก็ได้ใช่ปะเออแต่บางท่านก็ฉันอยากได้สถานะอ่ะ <laughs> ก็ยังไม่ได้นะ <coughs> ก็คือสถานะทางใจไปก่อนแล้วกันนะ เป็น number one ของใจเขา นี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ ด้วยอาการคลั่งรักของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ในตอนนี้นะ ช่วงนี้ตอนนี้เลยที่คุณมาดูเนี่ย เขากำลังคลั่งรักคุณอยู่และฝากมาบอกคุณว่า เธอตามมาหลอกหลอนในหัวของฉันตลอดเวลานี้ My happiness is you ความสุขของฉัน คือการมีคุณนะ นี่ หวานหวานแหววแหวว You are the one คุณคือคนที่ใช่ รู้ไหมนะ ความสุขของฉันนั่นก็คือคุณ ว้าว เห็นไหมที่แม่หมอทำนายว่าคุณเป็น number one ในใจเขาเท่านั้นเองนะแค่นี้ก็สุขแล้วนะ ฟินอ่ะ ฟินเวอร์ ไปต่อกับฉันได้ไหม ในฐานะอะไรก็ได้ หมายถึงเนี่ยเขาให้สถานะคุณอ่าไม่ได้นะ แต่ว่าไปต่อได้ไหมอ่ะ ในสถานะ ในฐานะไหนก็ได้อ่ะ อืมหวานเนาะปฏิเสธความรักนะ แต่ดันรักเธอซะงั้นเนาะคือเขาไม่ได้รักใครง่ายๆนะ เออ แต่ว่าก็ดันรักเธอซะงั้นรักคุณอ่ะ เออเขารักคุณจริงๆ ว้าว อยากโอบกอดเธอเหลือเกิน ความรู้สึกที่มีต่อเธอนั้น มันมากเกินบรรยายนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี